เอา ตรงนู้นน่ะมา
โอ๊ย
เอา
โอ๊ย
ไหวไหมเนี่ย
โอ๊ยเหนื่อยเว้ย
แอน เอางี้ไหมเดี๋ยวแอนรออยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวซันเข็นมาเองก็ได้เนี่ยร้านปลายางอยู่ตรงนู้นน่ะ
ซัน แอนบอกซันกี่ทีแล้วอะว่าให้ออกรถยนต์อะก็ยังจะมาขับมอไซค์อยู่นั่นแหละแล้วดูดิร้อนก็ร้อนเสียงรถก็ดังแล้วแอนแต่งตัวแบบนี้ใส่กระโปรงแบบนี้ก็ยังต้องมานั่งตากแดดอยู่ได้
แอนใจเย็นก่อนนะก็ซันบอกไปแล้วไงว่าซันกำลังเก็บเงินอยู่อ่ะ
เก็บเงินเหรอ พูดกี่ทีก็บอกว่าเก็บเงินซันสมัยเนี้ยมันผ่อนเอาก็ได้รถอะ จะขี้งกไปถึงไหนก็ไม่รู้
แอนงั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวซันพาไปกินชาบูแอนจะได้อารมณ์ดีไงเนาะ
ไม่กินไม่อยากกินไม่มีอารมณ์กินร้อนอารมณ์เสีย อุ้ยไม่ได้เรื่องเลย
แอนรอก่อนดิแอน
แกดูซันดิขี้งกตลอดเลยฉันนี่แบบเบื่อมากมากมากเลยอะ
เอาหน่าแกนี่แกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฉันว่านะที่ซันทำมันก็ถูกแล้วนะซันอะทำทุกอย่างไปก็เพื่อแกนั่นแหละ
เพื่อฉันงั้นเหรอถ้าซันทำเพื่อฉันจริงๆนะฉันไม่ต้องมาทนลำบากนั่งมอไซค์ตอกต่อยอยู่แบบนี้หรอก
โอ้ยแกนี่ขี้บ่นจริงๆเลย
ชาร้อนที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่คะ ฝากบอกเจ้าของร้านด้วยนะคะว่าชาหอมมากๆเลยค่ะฉันชอบมากเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
นั่นไง ขนาดเขาทำชาให้แกกินเนี่ยแกยังชมเขาเลย แกก็หัดเอ่ยปากชมซันมันบ้างไม่งั้นมันก็น้อยใจแย่สิ
นี่ยายมิ้นแกนี่เข้าข้างแต่ซันแกยังเป็นเพื่อนฉันไหมเนี่ยแกเพื่อนฉันวุ้ยเข้าข้างฉันดิโอ้ย
เออเอาเถอะฉันว่าซันมันก็แค่ขี้งกอย่างเดียวอะแต่แกลองมาคิดดูดีๆนะฉันว่าซันก็เป็นผู้ชายที่ดีอยู่บ้านเนี่ยก็ช่วยแกทำงานบ้านตามใจแกทุกอย่างเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยซันก็ต้องทำงานข้างนอกเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยมีเหล้าก็ไม่ดื่มบุหรี่ก็ไม่สูบแกจะหาผู้ชายดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกวะ เฮ้ย
แอน มีเสื้อผ้าอะไรจะรีดอีกไหมได้รีดทีเดียวเลยได้ประหยัดไฟ
อุ้ยซันไม่ต้องรีบแล้วแอนหิวแล้วว่า ตรงแถวบ้านเรามีร้านชาบูเปิดใหม่พาไปกินหน่อยนะอยากกินอ่ะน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 ะ
ได้สิแต่ ทำงานบ้านเสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปกัน เร็วๆสิ
อีกแล้ว โอ้ย ไม่รู้จะรีดอะไรเยอะแยะก็บ่นเปลืองไฟไม่ใช่หรือไงก็ไม่ต้องรีดสิ
ก็รีดทีเดียวได้ประหยัดไฟไง
ก็บอกว่าหิวอ่ะ
แอนจะรีบไปไหนยังเลือกไม่เสร็จเลย
ซัน แล้วซันจะเลือกอะไรนักหนาไก่แค่ที่นอนอ่ะนี่เราไปดูมาตั้ง3ที่แล้วนะ
มันก็ต้องเลือกนานหน่อยดิก็เราต้องเลือกที่มันประหยัดคุ้มแล้วก็ใช้งานได้งานไง
ซัน ก็ถ้าซันเลือกที่จะยอมจ่ายของที่มันแพงกว่าหน่อยยังไงของมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วไหมล่ะนี่จะงกอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ใช่ก็ที่นอนมันจำเป็น ซันก็แค่อยากเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดแหละก็แค่นั้นเองอะ
ก็ถ้าซันอยากเลือกก็เลือกไปคนเดียวเลยแอนไม่เลือกแล้วแอนจะเรียกแท็กซี่กลับบ้านไม่นั่งด้วยมอไซค์อ่ะ
แอนแอนเดี๋ยวก่อนสิ แอนจะไปไหนอะ ซันก็แค่อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เราเองอะ
มิ้น มาอยู่นี่เองเหรอ พี่โทรมาตั้งหลายสายทำไมไม่รับรู้ไหมคนเดือดร้อนอยู่เนี่ย
แชมป์สวัสดี
นี่เธอมายุแยงอะไรแฟนฉันอีกฮะ
นี่แชมป์ มีอะไรก็รีบๆพูดมาอย่าไปลงที่คนอื่นเขา
มิ้น เอาเงินมา3,000ดิ ดีว่าเดือดร้อนอ่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนคืน
อะไรเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งขอไปนี่มาเอาอีกแล้วถามจริงเหอะจะใช้แรงหนาเนี่ย
อย่าพูดมากได้ป่ะขอยืมไม่ได้ขอเร็วๆเพื่อนรออยู่
เออเข้าใจแล้วจะไปไหนก็รีบไปไปโดนไปให้
อย่าต้องให้มาตามอีกนะ
เป็นไงล่ะแกเห็นผัวฉันแล้วเนี่ยเป็นยังไง ฉันถึงได้บอกแกไงว่าซันเนี่ยดีที่สุดแล้ว ตัวแกเองหรือเปล่าเหอะที่ยังไม่ดีพออะแกลองคิดดูดีๆแล้วกัน
ก็จริงอ่ะ ฉันขอบใจแกมากนะที่เตือนสติฉันอ่ะ
อืม กินเถอะ เดี๋ยวเย็นหมด
ฮัลโหลว่าไง
พี่แอน ตอนนี้แม่ป่วยหนักต้องผ่าตัดด่วนอะเราจะเอายังไงกันดี เงินฉันก็ไม่มี
ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ รออยู่ที่นั่นก่อนนะ แม่
แอน
ซัน แล้วนี่รถใครอ่ะซันไปเอารถใครมาขับ
อันนี้เป็น รถของซันเองอะ แอน ซันรู้เรื่องแม่แอนแล้วนะแอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยซันจะจัดการให้เพราะว่าเรายังมีเงินเก็บอยู่
ซัน
ส่วนเรื่องรถเนี้ย คือ ซันเพิ่งซื้อมานะแต่มันเป็นมือสองนะเพราะว่าเงินเก็บเรายังไม่พออ่ะ ซันเห็นว่าแอนลำบากเวลาไปไหนมาไหนซันไม่อยากให้แอนรู้สึก เหนื่อยอ่ะ
ซัน แอนขอบคุณซันมากๆเลยนะ แอนขอโทษนะที่ผ่านมาแอนไม่เคยเข้าใจซันเลยอะว่าซันทำทุกอย่างเพื่ออะไรอะ แต่ว่าตอนนี้แอนเข้าใจแล้วนะ ว่าทุกอย่างที่ซันพยายามทำอะซันทำเพื่อแอนมาโดยตลอดเลย แอนจะปรับปรุงตัวนะ
แอน ไม่เป็นไร ซันเข้าใจนะ ซันน่ะ รักแอนที่แอนเป็นแอนนะ ต่อให้แอนจะงี่เง่าแค่ไหนเนี่ย ซันก็ยังจะรัก ยกเว้นแต่ว่า แอนจะหมดรักซันนะ
ไม่หรอก ยังไงแอนก็จะไม่หมดรักผู้ชายดีๆอย่างซันเด็ดขาด
แต่ว่าตอนนี้ รีบไปหาแม่แอนก่อนเถอะไปขึ้นรถเร็ว